สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าใน Channel TCityzens ทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้นะฮะ ประธานลาลิก้า คาเบียเตบาสนะครับ ล่าสุดยื่นเรื่องฟ้องไปที่ทาง ยูเอฟ่า นะครับ เรื่องของการผิดกฎ Financial Fair Play ของสองสโมสรยักษ์ใหญ่เลย ทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงและแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรารวมไปถึงยังมีเรื่องของการเทคโอเวอร์ด้วยนะครับ จากกลุ่มทุนของเราอย่าง CFG ล่าสุดเหมือนจะบรรลุข้อตกลงได้แล้วกับสโมสรในอิตาลี นั่นคือทางปาแลโมนั่นเอง รวมไปถึงยังมีเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตตลาดซื้อขายเรื่องของคาวินฟิลลิปนะครับ เรื่องข้อเสนอที่ซิตี้จะยื่นซื้อเขานะครับ เป็นการเขียนข่าวออกมาจากทาง The Athletic ยู เค นะครับ ร่วมกับ สองนักข่าวของเรียกว่าของสองสายเลยนะครับ ทั้งสายซิตี้และสายลีดยูไนเต็ดนั่นคือแซมลีแล้วก็ฟิลเฮย์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน รวมไปถึงมีเรื่องของดาวรุ่งของเราสองคนอย่างกาวินบาซูนูที่ล่าสุดเหมือนซิตี้จะตกลงตอบรับนะข้อเสนอจากทางเซาท์แฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงอีกคนนึงคือทางยานคูโต้นะครับ เรื่องของการยืมตัวต่อนั่นเอง นี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้า สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิป ไม่อยากพลาดไลฟ์สดต่างๆใน channel นี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ อยากจะนำสินค้ามาลงโปรโมทโฆษณาต่างๆ สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงที่ contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับ รออยู่ <laughs> ไปเริ่มกันเลยนะครับกับข่าวสารแรกประจำวันนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่เรื่องของการเทคโอเวอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็กลุ่มทุน CFG นะฮะที่เป็นกลุ่มทุนในเครือของ Manchester City นะครับ ซึ่งคือ Man City เนี่ยเป็น <laughs> เป็นสโมสรแม่นะครับในในในกลุ่มทุนนี้นั่นแหละ แล้วก็ CFG ก็มีสโมสรในเครือมากมายนะครับ ในเอเชียก็มีในญี่ปุ่น อย่างโยโกฮาม่า เอฟมารินอสนะครับ ในจีนก็มีนะครับ แล้วก็หลายต่อหลายประเทศนะ ออสเตรเลียก็มีนะครับ ที่อเมริกาก็มีอย่างที่ทุกคนทราบกัน ล่าสุดเหมือนจะมีสโมสรเนี่ยที่เข้ามาเพิ่มในเครือนะครับ อีกหนึ่งทีมนะครับ เป็นสโมสรในอิตาลีนะครับ นั่นคือทางปาเลโมนั่นเอง โดยข่าวนี้รายงานมาจากนักข่าว tier หนึ่งเลยนะครับ อย่างทางจาลูก้าดิมาซิโอนะครับ ของทาง Sky Sport ก็รายงานบอกว่าปาเลโมนะครับ ที่ล่าสุดนั้นเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากซีเรียซีขึ้นมาสู่ซีเรียบีได้สำเร็จนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเจรจา เรียกว่าขายสโมสรนะครับให้กับกลุ่มทุน CFG โดยประธานสโมสรดาริโอมิรีนะครับก็เจรจากับ City Football Group เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อวานนี้วันพุธที่ สิบห้า มีการประชุมนะครับประมาณ สอง ชั่วโมงที่มิลานนะครับกับประธานสโมสรแล้วก็ตัวแทนของ CFG ของเรานะครับของทางฝั่ง City นะครับแล้วก็หารือร่วมกันในโรงแรมสักพักหนึ่งก็เหมือนจะได้ข้อตกลง นะครับแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆมีความมั่นใจทั้งสองฝ่ายมีความมั่นใจว่าจะสรุปการขายสโมสรปาเลโมเนี่ยให้กับ CFG เนี่ยนะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับตอนนี้เหมือนจะอยู่ใน Final Detail กันอยู่นะครับก็คือมันใกล้จะใกล้จะลุล่วงใกล้จะเจรจาเสร็จสิ้นแล้วแหละเพราะว่าการเจรจาตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยเขาบอกว่ามันก้าวหน้าไปมากเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็พอมาประชุมอีกเมื่อวานนี้ก็ได้ผลสรุปนะครับแล้วก็คิดว่าดีลเนี่ยจะจบไม่ช้าไม่ช้าไม่เร็วนะครับก็คือเร็วๆนี้แหละใกล้จะจบแล้วนะครับก็คิดว่าปาเลโมน่าจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งสโมสรในเครือ City Football Group นะครับอย่างแน่นอน นะก็ รอนะครับรอ Official อย่างเป็นทางการตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องเอกสารอะไรต่างๆที่ต้องจัดการกระบวนการให้เสร็จสิ้นอยู่นะครับสำหรับ City Football Group กับทางปาเลโมนั่นเอง นะก็รอติดตามแล้วกันว่าจะมีการประกาศขึ้นเมื่อไหร่จาก City Football Group ทีนี้ไปอีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ของเราเหมือนกันนะครับนั่นก็คือทางคาเบียเตบาสนะครับที่เป็นประธานของลาลิกาสเปนหรือว่าลีกสเปนนั่นเอง นะฮะก็เรียกว่า ยื่นฟ้อง นะครับยื่นฟ้องแมนเชสเตอร์ซิตี้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับในโทษฐานผิดกฎ สงสัยว่าผิดกฎ Financial Fair Play นะครับให้ทางยูเอฟ่าตรวจสอบอะไรต่างๆนั่นแหละ นะครับยื่นเรื่องร้องเรียนไปนะคือจริงๆอ่ะยื่นยื่นเรื่องร้องเรียนแมนซิตี้ไปก่อนแล้วนะแต่ว่าล่าสุดก็เหมือนจะมายื่นเปแอสเชต่อ นะครับในเรื่องของการต่อสัญญาไอ้คีเลียนเอ็มบัปเป้นั่นแหละ นะครับ ก็เขาบอกว่าการร้องเรียนนั้นเกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่เรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของลาลิกาสเปนนั้นล้มเหลวในการไล่ล่าคีเลียนเอ็มบัปเป้สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ทางเออร์ลิง haaland ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยด้วยเหตุนี้คาเบียเตบาสประธานลาลิก้านั้นได้ยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับต่อทั้งสองสโมสรดังกล่าว โดยต้องสงสัยว่าจะฝ่าฝืนกฎ Financial Fair Play ในแถลงการณ์อย่างเป็นทางการที่ผ่านมารายงานล่าสุดนะครับที่สื่อที่รายงานออกมาคือทางมาก้าสื่อฝั่ง มาดริดนะครับก็บอกว่าลาลิก้าในสัปดาห์นี้เนี่ยได้ยื่นเรื่องร้องเรียนกับยูฟ่าเกี่ยวกับ เปแอสเช ซึ่งก่อนหน้านี้ในเดือนเมษาเนี่ยก็ยื่นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับสโมสรหนึ่งก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าสโมสรเหล่านี้กำลังฝ่าฝืนกฎระเบียบด้านการเงินที่ยุติธรรมในปัจจุบันอย่างต่อเนื่องลาลิก้าถือว่าการปฏิบัติเหล่านี้เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศและความยั่งยืนของฟุตบอลสร้างความเสียหายให้กับสโมสรและลีกยุโรปทั้งหมดและเป็นการ ขยายตลาดแบบไม่เป็นธรรม นะฮะโดยไม่ได้สร้างเงินจากฟุตบอล นะครับคือไม่ได้ไม่ได้สร้างเงินด้วยฟุตบอลนะแต่ว่าคือ อาจจะมาจากรูปแบบอื่น นะครับไม่ได้ใช้ฟุตบอลในการสร้างเงินด้วยตัวของมันเองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า คือ อย่างที่ผมไปฟังในสื่อมาอย่างสยามสปอร์ตนะครับก็รายงานบอกว่าเออเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นนโยบายหาเสียงนะครับของทางคาเบียเตบาสด้วยเพราะว่าเขาเหลือ อ่าเรียกว่าอายุในตำแหน่งของเขาเนี่ยในการเป็นประธานลาลิก้าเนี่ยปีนี้เป็น เข้าสู่ปีสุดท้ายนะครับจะหมดวาระในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะมีการเลือกตั้งทุกๆสี่ปีใช่ไหมนี่อาจจะเป็นหนึ่งในนโยบายการหาเสียงว่าเออเขากำลังต่อสู้เพื่อลีกสเปนอยู่นะเพื่อลาลิก้าสเปนอยู่ อะไรประมาณนี้ นะครับแต่ว่า ถ้าจะให้มองย้อนมาจริงๆผมว่าถ้าคุณจะฟ้องนะผมก็เห็นด้วยกับ กับนักข่าวจากในสยามสปอร์ตนะครับเขาก็บอกว่าเออ ถ้าจะฟ้องเนี่ยไปฟ้องปารีสเนี่ยก็ยังดูเห็นสมเหตุสมผลมากกว่าเพราะว่าการต่อสัญญาเคลียร์เอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับมันใช้เงินแบบโอ้โหมหาศาลจริงๆแต่ว่าถ้าจะมาฟ้องแมนซิตี้เนี่ย ผมว่า ต้องคิดให้ดีๆนะครับเพราะว่าโอเคซิตี้ใช้เงินไหมก็ใช้เงินแต่ว่าเราก็รู้กันดีนะครับว่าซิตี้เราขายเยอะขนาดไหนอ่ะ อืมเราขายเยอะมากนะไม่ใช่เราไม่ขายเลยเราซื้ออย่างเดียวก็ไม่ใช่ นะครับอืมแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่เรื่องของยูเอฟ่าด้วยนะครับว่าเขาจะจะตรวจสอบแล้วยังไงนะฮะแต่ว่าคือถ้าเราสะดวกใจแล้วก็เรารู้สึกมั่นใจผมว่าสโมสรก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรหรอกนะครับก็อยากตรวจสอบก็ตรวจสอบไปเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับเรื่องนี้ก็ อืมก็ก็อยากฟ้องก็ฟ้อง <laughs> อยากฟ้องก็ฟ้องไปนะครับจะผิดจะถูกไงก็ให้ยูเอฟ่าตัดสินอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ผมว่าสโมสรเราโปร่งใสอยู่แล้ว นะครับ อืมบางคนบอกว่าพี่ต๊ะพูดเข้าข้างสโมสรเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าเออ ตื้นลึกหนาบางอ่ะเรามันไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าเฮ้ยมันข้างในมันเป็นอะไรขนาดไหนแต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลอย่างเราสัมผัสได้มองเห็นได้เนี่ยมันผมคิดว่าสโมสรเราก็ทำทุกอย่างทุกดีลให้มันโปร่งใสแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับเรื่องการซื้อการขายเนี่ยมัน มันค่อนข้างมีความสมดุลและ balance นะครับในการจัดการอืม เรียกว่านักข่าวหลายๆของหลายๆทีมเนี่ยในไทยเนี่ยก็ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะเท่าที่ผมฟังมาก็บอกว่าเออซิตี้ดูมีการจัดการระบบระเบียบ การเงินที่ดีการซื้อเข้าซื้อออกที่ดีแม้ว่าจะทุ่มงบประมาณมากก็ตามแต่ว่าก็ขายออกไปได้กำไรเหมือนกันนะครับไม่ใช่ทุ่มซื้ออย่างเดียวนะครับนอกเหนือจากจะเป็นคนที่ ที่อคติจริงๆอะนะ นะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของเชื่อมโยงซื้อขายกันบ้างนะครับก็ มาเป็นเรื่องของทางคาวินฟิลลิปนะครับเป้าหมายในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่จะเอามาแทนเฟรนดินโญ่นะล่าสุดก็มีข่าวออกมาจากทาง Athletic ยู เค นะครับคนที่เขียนร่วมกันเนี่ยเป็นสองเป็นสองนักข่าวของสอง สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็นสายซิตี้อย่างแซมลี อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสาย ลีดยูไนเต็ดนะครับ อย่างทางฟิลเฮนะครับ ฟิลเฮก็เรียกว่าเคยทำงานมาใน ก่อนหน้าที่จะมาเป็นนักข่าวใน Athletic ยู เค เนี่ยฟิลเฮก็เคยทำเป็นเป็นหัวหน้านักข่าวที่สื่อในในในยอร์กเชียร์แถวยอร์กเชียร์แถวลีดยูไนเต็ด นะครับ ก็เรียกว่าโดนซื้อตัวมานั่นแหละนะครับ Athletic ยู เค ก็ซื้อนักข่าวดังๆมาร่วมทีมนะครับเพราะว่ามาเขียนข่าวร่วมกัน เกี่ยวกับเรื่อง ข้อเสนอที่ซิตี้จะยื่นไปให้ ลีดยูไนเต็ดพิจารณาเกี่ยวกับการซื้อคาวินฟิลลิปมาร่วมทีม นะครับก็ ผมสรุปข่าวมาแบบนี้เขาบอกว่าอย่างอย่างที่ทราบกันว่าฟิลิปเป็นนักเตะที่ซิตี้หมายตาเพื่อนำมาทดแทนเฟอร์นันโญนะครับแล้วก็ที่จะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นะก็อย่างที่ทราบกันมาเก็บของออกไปเรียบร้อยแล้วเฟอร์นันโญนะครับแล้วก็ซิตี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ยุ่งอยู่กับการปิดดีลกองหน้าที่เป็นเป้าหมายหลักก็คือเออร์ลิง haaland แล้วก็ตอนนี้เสร็จสิ้นแล้ว คราวนี้ก็มาถึงรายของคาวินฟิลิปนะครับ ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับของทางลีดยูไนเต็ด ซึ่ง เหมือนลีดเองก็จะทราบดีนะครับว่านักเตะเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของเรือใบสีฟ้าเราในช่วงซัมเมอร์นี้คาวินฟิลิปเนี่ยถูกติดตามนะครับถูกจับตามองจากแมนซิตี้เนี่ยมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้ว โดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นต้องการตัวเขาเพื่อที่จะมา เป็น squad depth นะเชิงลึก แข่งขันกับทางโรตรีในทีมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครที่จะท้าทายโรตรีเลย ไม่มีเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของทีมนั่นเอง โดยแมนซิตี้นั้นได้เพิ่มความสนใจมากขึ้นนะครับในสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเอง ตอนนี้เนี่ยลีดเองก็มีการขยับแล้วด้วยนะครับในในตลาดนักเตะล่าสุดนะครับโรมาโนเองก็ยืนยันด้วยนะถึงหนึ่งดิวที่ที่ล่าสุดทางลีดยูไนเต็ด น่าจะโดนดิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือฟาบริซิโอโรมาโนใช้คำว่าโดนดิว นะครับ ก็คือตอนนี้ลีดเนี่ยทุ่มเงินไปราวๆสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับเพื่อเซ็นสัญญากับเบรเดนอารอนสันแล้วก็ลาสมุสคริสเตนเซนคู่หูจากทางเรดบูลซาบวกแล้วก็ล่าสุดเหมือนจะเป็นตำแหน่งที่หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยซื้อมาแทนฟิลิปหรือเปล่านี่คือทางมาร์คโรมาร์คโรกานะครับของทางบาเยิร์นมิวนิก และตอนนี้เนี่ยก็ โรมาโน่เนี่ยใช้คำว่าโดนดิวแล้ว นะครับตอนนี้น่าจะเหลือเพียงสรุปรายละเอียดต่างๆอยู่กับข้อเสนอนะที่ยื่นไปประมาณสักสิบล้านปอนด์ นะแล้วก็ดิวน่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้โดยโรกาจะบินมา ในคืนวันพฤหัสบดีแล้วก็ตรวจร่างกายในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับกับทางลีดยูไนเต็ดนั่นเอง โดยโรก้านะในในเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาบอกว่าโรก้านั้นถูกมองเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังมิดฟิลด์ตัวกลางของลีดยูไนเต็ดไม่ได้ซื้อมาเพื่อแทนคาวินฟิลิป ลีดเนี่ยแยกคาวินฟิลิปกับมาร์คโรก้าเนี่ยออกจากกันเลยนะครับไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าฟิลิปนั้นต้องย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆโรก้าก็จะเป็นการแทนที่ฟิลิปอย่างแน่นอน นะครับแหล่งข่าวจากทั้งสองฝั่งทั้งแซมลีแล้วก็ ฟิลเฮเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าข้อเสนอสำหรับคาวินฟิลิปจากซิตี้นั้นกำลังจะมาถึงเร็วๆนี้อย่างแน่นอน โดยก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ ไม่มีการยื่นเข้ามาเนี่ยเพราะว่านักเตะนั้นติดภารกิจในเรื่องของการช่วยทีมชาตินะครับในเนชั่นลีกอยู่ นะแล้วก็ซิตี้นั้นคาดหวังว่าค่าตัวของฟิลิปนั้นจะได้รับการยอมรับจากทางลีดยูไนเต็ดเนี่ยจบที่ราวสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ แล้วก็มีความมั่นใจว่าคาวินฟิลิปนั้นจะผลักดันดีลด้วยตัวเองในการใช้โอกาสในการย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าหากได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้ว นะโดย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาก็เน้นย้ำด้วยว่าจริงๆเนี่ยซิตี้มีมิดฟิลด์ตัวรับดาวรุ่งนั่นคือทางโรมิโอลาเวียซึ่งแฟนๆซิตี้เห็นหน้าเห็นตารู้จักมักคุ้นกันดีอยู่แล้ววัย สิบแปด ปีชาวเบลเยียมที่เล่นตำแหน่งเดียวกับแฟนิโยเหมือนกัน นะครับแต่ว่า ในเนื้อหาข่าวเนี่ยเปิดเผยว่า ความรู้สึกของทีมงานซิตี้นะบอร์ดบริหารแล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยรู้สึกว่าโรมิโอลาเวียนั้นยังไม่พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาแข่งขันกับโรดรีเพื่อชิงนะครับเรียกว่าตัวจริงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเรียกว่าไม่สามารถท้าทายโรดรีได้ นะครับไม่ทำให้เกิดการแข่งขันมากพอในทีมชุดใหญ่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนั่นเองก็เลยจำเป็นต้องต้องเสริม นะอีกคนหนึ่งเข้ามาที่เป็นที่เป็นในเกรด ค่อนข้างใกล้เคียงกับโรดรีนั่นเองเพื่อให้เกิดการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งนี้เกิดขึ้นนั่นคือทางคาวินฟิลิปนะฮะนี่เป็นข่าวที่สรุปมาล่าสุดเกี่ยวกับคาวินฟิลิปจากทาง Athletic ยู เค โดยฟิลเฮและก็ทางแซมลีนั่นเอง ทีนี้อีกคนนึงนะครับที่มีข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายเหมือนกันอันนี้เป็นฝั่งย้ายออกบ้างและของทางเรานั่นคือทางประตูดาวรุ่งนะครับของทางทีมชาติไอร์แลนด์นั่นคือทางกาวินบาโซนูนะครับซึ่งก็ฤดูกาลที่แล้วนะครับไม่ได้เล่นให้ซิตี้ย้ายไปยืมตัวกับทางพอร์ตสมัธนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรด้วยนะฮะแล้วก็ล่าสุดเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่ยื่นซื้อมาแล้วก็เหมือนซิตี้จะตอบรับแล้วโดยสื่อที่รายงานก็เป็นทางสื่อที่หนึ่งอย่าง The Telegraph โดยเจมส์ดักเกอร์นะครับแล้วก็รายงานบอกว่าซิตี้นั้นตกลงค่าตัวนะครับแพ็กเกจมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยที่ขายจะขายให้กับ เซาท์แฮมป์ตันคือ สิบหก ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าค่าตัวตั้งต้นนั้นคือ สิบสอง ล้านปอนด์ โดยกาวินบาซูนูนั้นเลือกเซ็นสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลนะครับของเอ็ดดี้ฮาวก็ตามตามการรายงานของอเล็กซ์ครุกนะครับนักข่าว จาก Talk Sport นะครับโดยราฟฮาเซลฮุเซลเนี่ยผู้จัดการทีมของทีมนักบุญเนี่ยต้องการให้ผู้รักษาประตูชาวไอริชคนนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีม นะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยก็เตรียมที่จะตรวจร่างกายแล้วก็ย้ายไปร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตัน นะครับโดย ตอนนี้นะครับทางเจมส์ดักเกอร์เนี่ยก็ได้ ให้ detail ด้วยว่าซิตี้นั้นคาดว่าจะใส่เงื่อนไข ในการซื้อคืนหรือเงื่อนไข buyback เนี่ยลงไปใน detail ในการขายให้กับ เซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับรวมไปถึงเงื่อนไขการแบ่งกำไรจากการขายต่อนะครับหรือว่า sell on ก็คือถ้าหาก ถ้าหากว่า เซาเนี่ยจะขายต่อให้ทีมอื่น นะครับซิตี้ก็อาจจะได้ได้ส่วนแบ่งทางกำไรนั่นเอง นะครับแล้วก็ เงื่อนไขอื่นๆเนี่ยก็น่าจะใส่ได้ด้วยนะตามตามการรายงานนะเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันก็เหมือนจะ ยินยอมทั้งคู่นะครับตกลงร่วมกันได้ในการใส่เงื่อนไข นะครับแต่ผมว่าซิตี้จะใส่แค่ buyback นะมั้ง อืมนะผมว่าใส่ buyback ก็พอแล้วซื้อคืนมาเพราะว่าดูเป็นคนที่มี มีแววดีนะสำหรับกวินบาซูนูนะครับ ก็ถือว่าขายได้ราคาดีเลยนะอืมถ้ารวมแพ็กเกจสิบหกล้านปอนด์นี่ก็โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยสำหรับ สำหรับบอร์ดบริหารของเรานะที่จัดการเรื่องการขายและได้กำไรมาเยอะขนาดนี้ นะครับไปดูกันที่ข่าวสุดท้ายนะปิดข่าวสุดท้ายกันหน่อยกับทางอีกหนึ่งดาวรุ่งชาวบราซิเลียนนะครับอย่างยานฟูโตที่ก็ ย้ายมาอยู่กับเราแต่ว่ายังไม่ได้ลง เล่นให้กับทีมชุดใหญ่หรือว่ามีส่วนเลยนะครับก็ฤดูกาลที่แล้วย้ายไปยืมตัวกับทาง บราก้า นะครับ เอส ซี บราก้าในลีกโปรตุเกสแล้วก็ล่าสุดนะครับเหมือนทางบราก้านั้นต้องการจะยืมตัวต่อแต่ว่าทางฝั่งของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านั้นเหมือนต้องการให้นักเตะนั้นย้ายมายืมตัวในลีกอังกฤษเพื่อที่จะได้รู้ว่าเอ้ยเล่นในอังกฤษได้หรือเปล่าด้วยนะครับแต่ว่านี้ก็ต้องดูบทสรุปอีกทีแต่ว่านักเตะเนี่ยเหมือนอยากจะ ยืมตัวต่อที่บราก้า นะครับแต่ว่าก็ดูทิศทางแล้วน่าจะยังไม่มีบทบาทในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens วันนี้หมดลงแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย